一瞬に出会った三つの心は折れることない正義の印さ。 Just like
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วน้องกับในเกม Vanguard Zero นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวเนาะการซ้ายหมายครับสำหรับ clan ลิงโจ๊กเกอร์นั่นเองเนาะ
スタンドアップザ・ヴァンガード。
ก็ส่งของการเนาะที่โอ้โหเดี๋ยวเกรด3ขึ้นมือเต็มเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ลงไปเนาะก็ส่งของการเนาะที่เราจะมาครับรีวิวในคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเอา ใบนี้นะครับขึ้นมือเนาะก็ส่วนของการเนาะที่เราจะมาครับรีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด2ใบด้วยกันเนาะเดี๋ยวผมขอไลฟ์ไปก่อนเลยนะครับใบแรกก็คือจะเป็น Death Star Vader Omega Force Grandios ครับอันนี้ก็จะเป็น Omega Grandios เนาะเกรด4นะครับที่เป็นร่างที่2นั่นเองเนาะแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับก็คือจะเป็น Death Star Vader Omega Roof นะครับ Grandios นั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็น Grandios นะครับเกรด4ร่างแรกนั่นเองเนาะนะครับเดี๋ยวผมขอไปเปิดเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนะ โอเคก็กลับมาอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับลงไป แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับขึ้นมือ โอเคเดี๋ยวเราไลฟ์เป็นตัวนี้เนาะ ก็ถามว่าอาการที่การทั้งสองใบนี้มันเนี่ยคือมันทำให้สายนี้เนี่ยนะครับเก่งขึ้นมันก็เก่งขึ้นเนาะแล้วก็เก่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้โอเมก้าแกนดีออเนี่ยนะครับ World End ฝั่งตรงข้ามเขาได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับด้วย skill ของทั้ง2ใบเลยเนาะเดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวผมจะเอาแกนดีออเนาะนะครับไป เพราะว่าทั้งสองใบนี้เนี่ยคือมันเป็นโอ้เดี๋ยวไม่เจอเลยเหรอ ก็เพราะว่าทั้ง2ใบนี้เนี่ยนะครับเป็นการที่มี skill ล็อกหมดเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นการที่ทำให้แกนดีออสเนี่ยนะครับสามารถ World End ฝั่งตรงข้ามเขาได้ง่ายขึ้นด้วยแต่ปัญหาของการเล่นสายนี้ก็คือถ้าสมมติการ์ด reverse ของเราเนี่ยไม่ขึ้นมือเลยนะครับหรือว่าไม่มีเลยเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นปัญหาสำหรับเราแล้วนะครับเพราะว่าเราก็จะไม่สามารถใช้ skill ของทั้ง2ใบนี้ได้เนาะที่เป็นการที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้เนี่ยนะครับมันก็จะไม่สามารถใช้ skill ของทั้ง2ใบนี้ได้นะครับเพราะว่าทั้ง2ใบนี้เนี่ยคือมันเป็นการที่ต้องใช้การ reverse หมดเลยนะครับถ้าสมมติการ reverse ไม่ขึ้นมือเราเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเนาะนะครับสำหรับเรานั่นเองเนาะโอเค โฟตอนขึ้นมือเนาะ skill นะครับเอา เอาตัวนี้นะครับลงเนาะ แล้วก็ เอาตัวนี้ขึ้นมือ โอเคแล้วก็ ride เป็นแกนดีออสเลย ก็อันนี้คือส่วนของ2ใบนี้นั่นเองเนาะนะครับซึ่ง สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันในเกมนะครับว่าผมเนี่ยจะทำ World End ฝั่งตรงข้ามเขาได้ไหมว่าการทำ World End อ่ะคือมันทำยากจริงๆนะครับนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้นะครับลงมาก่อน ล็อกคือ โอเค ล็อกตัวถูกซะด้วยชอบนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้เมกาโคโลนีเนาะแล้วก็ใช้ เอาตัวนี้นะครับขึ้นมือคอโทษทีนะครับ คอลงมาตรงนี้ ใช้ skill เอาตัวนี้นะครับขึ้นมือ โอเคแล้วก็ call ตัวนี้เนาะนะครับลงมา แล้วก็ จะหงายการในช่อง damage zone เลยไหม เรายังจะ call ตัวนี้นะครับลงมาเนาะเดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้โอเคกด battle เลย เดี๋ยวให้เลการฝั่งนี้เนาะครับตีใส่ไปนะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเราล็อกฝั่งตรงข้ามได้แล้วเนาะนะครับใบหนึ่งนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าคือการที่ผมเล่นเองเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบว่าโชคไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอผมไปเจอฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบว่าแบบโคตรโหดเลยนะครับนะท่านผู้ชมครับสำหรับส่วนของสายนี้เนาะนะครับซึ่งก็อย่างที่ท่านผู้ชมรู้นะครับว่าคือผมอ่ะเป็นคนที่แบบว่าดวงซวยมากๆเลยนะครับ
スタンドドロー。
นะจริงๆ <laughs> เนาะ
我が青龍偃月刀の一撃をジェネレーションゾーン焼き尽くす灼熱の炎よ。
ฝั่งตรงข้ามก็เป็นตัวนี้มาเนาะ
ストライドジェネレーション。
เอาจริงๆนะคือผมอ่ะเป็นคนที่ดวงซวยไปดูฝั่งตรงข้ามเขาตีเรากันดีกว่าเนาะ
ヴァンガードにアタック。
อย่าได้ trigger นะ <laughs> เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าอย่าได้ trigger
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
แต่ว่าได้ heal trigger ก็ดีเนาะนะครับเพราะว่าการในช่อง
セカンドチェック。
damage zone ของเราเนี่ยก็จะได้แบบไอ้นี้ด้วยนะครับจะได้เยอะขึ้นด้วยนะครับdraw
ドロートリガー。
trigger
ドロートリガー。
โอเค
スキル発動。
รอโอ้ดูตีโคตรแย่เลย <laughs> retire ตัวนี้ซะด้วยแม่เขาเรียกว่าเล่นเป็นนะครับ
スタンドドロー。
โอเค จบนะครับแล้วก็ส่วนของ stride ถัดไปเนี่ยเราจะเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะเปิด stride ได้นั่นเองเนาะ โอเคแล้วก็ เราเอาตัวนี้ลงไปก็ได้นะครับเสี่ยงดูเอานะ
トライドジェネレーション。
ลงมาอย่างยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งนะครับ รู้งี้นะ <laughs> เอาเกรด2 2ลงไปน่าจะดีกว่านะครับโอเคใช้ skill ของตัวนี้ก่อน โอ้โหการ์ด reverse ไม่ขึ้นมือจริงด้วย เราจะทำ damage ใส่ไหมถ้าทำก็คือฝั่งตรงข้ามเขาเป็นไอนี่เนาะเขาเป็น clan ที่มี skill retire นะครับ เสี่ยงดูไหม ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ เพื่อเอาการ reverse ขึ้นมือ1ใบนะครับผมจะเอาตัวนี้ขึ้นมือ โอเคแล้วก็ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้แล้วก็ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ เพื่อเป็นตัวหงายการ์ดในช่อง damage zone นะครับแล้วก็ ใช้ skill ของตัวนี้นะครับ แป๊บนึงนะก่อนที่เราจะใช้ skill ใช่ไหมเดี๋ยวเรา call Mega นะครับลงมาก่อนเนาะ แล้วก็ใช้ skill ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ โคตรเปลืองเลยเนาะอันนี้แหละครับคือการเล่นเนาะเพื่อเอาการ์ด reverse ขึ้นมือด้วยนะครับอันนี้ก็เอาการ์ด reverse ขึ้นมือ2ใบเอา2ใบนี้นะครับขึ้นมือลิ้นลวนอย่างเงี้ยนะครับใช้ skill ของ Omega Force เนาะใช้ skill นี้นะเป็นการ retire การ์ด reverse 2ใบเนาะ โอเคแล้วก็หงายการ์ดตัวมันเองนะครับแล้วก็ call ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ หรือว่า call การ์ด reverse ลงไปดี เดี๋ยวเรา call ตัวนี้ดีกว่านะครับลงมาแล้วก็กด battle เลย ตีใส่ไป
ダメージチェック。
แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับตีใส่ rear guard เนาะนะครับฝั่งนี้ไป
ガードにアタック。ファーストチェック。
Second check
セカンドチェック。
trigger ออกหน่อยไหม
サードチェック。
Draw trigger ส่ง power นะครับให้กับใบนี้ โอเค นะครับแล้วก็ตีใส่ rear guard เนาะนะครับฝั่งนี้ไป
リアガードにアタック。
โอเคนะครับก็จะเพิ่มประมาณนี้นะครับถามว่าทำไมผมถึงทำแบบนี้เพราะว่าผมจะโชว์ World End ให้ท่านผู้ชมดูนะเนาะก็ต้องทำแบบนี้นะครับ skill 1ใบ2ใบโอเค Omega Lock โอเคนะครับอันนี้แหละครับคือความโหดของไอ้เจ้า Omega Force เนาะ เนี่ยโหดจริงๆนะครับ ฝั่งตรงข้าม <laughs> ฝั่งตรงข้ามบอกไม่ call การ์ดดีกว่าเนาะ <laughs> นะครับ โคตรแย่เลยโอเคถึงฝั่งตรงข้ามเขาจะไม่ call นะครับเราก็มี skill ของ Omega Force เนาะในการทำ damage ใส่ตัวเองอยู่แล้วโอเคขึ้นมือใบหนึ่งเนาะก็กดจบนะครับก็ส่วนของ stride ถัดไปก็เป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เอาตัวนี้นะครับลงไป แล้วก็ ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ แล้วก็ reverse ตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้ แล้วก็ใช้ skill ของ Omega Force ก่อนนะครับ ใช้ skill ที่ 2 ก่อนนะ จั่วแล้วก็ทำ damage ไปนะครับ โอเค แล้วก็ใช้ skill ของ Omega Force นะครับ skill แรก retire ไป2ใบ แล้วก็ call โฟตอนนะครับ มาตรงนี้ นะครับใช้ skill ล็อก เอฟเฟกต์สวยๆเนาะโอเค แล้วก็ call ตัวนี้นะครับตรงมาตรงนี้ โอเค แล้วก็กด battle เลย ให้ฝั่งนี้นะครับ ตีแป๊บแป๊บหนึ่งนะ ให้ฝั่งนี้ดีกว่าเนาะนะครับ ตีใส่
アードにアタック。ダメージチェック。
skill ตัวนี้ก่อน
キル発動。
โอเค เจอ แล้วก็ใช้ skill ของตัวนี้ไหม ดูการ์ดใน deck แป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้การ์ด reverse เราเหลือแค่ใบเดียวเนาะเราจะไม่ใช้นะครับแล้วก็ กดจบ turn เลยดีไหม ผมให้โฟตอนตีต่อก็ได้นะครับ
アタック。ダメージチェック。
แล้วก็จบ turn นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการ์ดเกรด2ข้างหน้าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ก็เป็นไงครับท่านผู้ชมโหดไหมโหดนะ นะครับโอเค แล้วก็ Omega Lock นั่นแหละครับนะท่านผู้ชม อันนี้แหละคือความโหดนะครับ <laughs> โอเคก็กดจบนะครับ แล้วก็ ไม่ต้อง stride นะครับ ก็กดปล่อยไปเลยนะครับ
アルティメットブレイク。これがリンクジョーカーの力だ。
อันนี้คือการรีวิวเนาะการซ้ายใหม่เนาะสำหรับแค่ลิงโจ๊กเกอร์นะครับสำหรับสายโอเมก้าเนาะถามว่าเป็นไงบ้างก็การมาของ2การ์ดไปนี้เนี่ยมันก็จะทำให้โอเมก้าแกนดีออสเนี่ยนะครับสามารถ World End ฝั่งตรงข้ามเขาได้ง่ายขึ้นนะครับด้วย skill ของทั้ง2ใบเลยเนาะนะครับเพราะว่าทั้ง2ใบนี้เนี่ยคือมันมาเพื่อ support ทำให้โอเมก้าแกนดีออสเนี่ยนะครับสามารถ World End ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับของ2การ์ดใบนี้นั่นเองเนาะนะครับนะโอเคเนาะอันนี้คือการรีวิวเนาะการสายใหม่เนาะสำหรับ clan ลิงโจ๊กเกอร์นะครับสำหรับสายแกนดีออสนั่นเองเนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามครับการรีวิวการ์ดใหม่นะครับของเกมนี้ไว้ได้เนาะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม